การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ในด้านสังคมและวัฒนธรรม ในอดีตเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายต่างๆ จะถูกกำหนดให้สวมอย่างพิถีพิถัน เพื่อบ่งบอกสถานะทางสังคมโดยเฉพาะแบ่งแยกเป็นกลุ่มและชนชั้น ในปัจจุบัน ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคแห่งอิสระทางการแต่งกายอย่างชัดเจนไม่ว่าจะวัฒนธรรมแบบไหนก็สามารถที่จะสวมได้อย่างแฟชั่นต่างๆ ในอนาคตอาจจะเหมือนเดิมหรืออาจจะเปลี่ยนไปจากปัจจุบัน
ด้านเศรษฐกิจ ในอดีต ควายเป็นสัตว์ที่ผูกพันกับคนไทยมาช้านานโดยเฉพาะกับสังคมเกษตรกรรม ถูกนำมาฝึกใช้งานไถนาเพื่อลดต้นทุน ในปัจจุบัน ปัจจุบันชาวนาส่วนใหญ่หันมาทำนาด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตัวช่วยที่สำคัญคือควายเหล็กหรือรถไถ รถผูกแทน ในอนาคตใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้มนุษย์สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ด้านสิ่งแวดล้อมในอดีตวิถีชีวิตของคนไทยจะผูกพันอยู่กับแม่น้ำดังนั้นการสร้างที่อาศัยจะเลือกทำเลที่ใกล้แม่น้ำและวัด ในปัจจุบันส่วนใหญ่ปัจจุบันเป็นบ้านปูนหรือบ้านตึกสูงอย่างคอนโดมากกว่า พอความเจริญเข้ามาถนนหนทางก็ปูทางไปทุกที่ ในอนาคตผู้คนเริ่มมีความคิดที่ล้ำสมัยมากขึ้นในการสร้างบ้านผสมผสานทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัย